นั่งซุ่มแซวอะไรกันจ้า
บ่ได้เห็นอะไร เฮ้ยเสียงมึงคือกระเลอะกระเลอะอยู่เฮ้ย
มันเป็นหยัง
เสียงมึงคือดังแต่มึงกินหยังคือบ่ห้องกู
กินแต่คอย
สบายดีพี่น้อง
กล่าวสบายดีจ้ะค่ะ พบพอกับอมราราชินีท้องทุ่งสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีพีสุขตราบายสบายดีผู้บ่าวหัวแดง
เฮ้ยหัวแดง
เอาเจ้าหัวหยังสนั่นน่ะคันบ่แม่น
หัวขาว สบายดี เอฟ ซี
คือผมหงอกบ่
สบายดีป้าลุง
เรื่องนี้คืออีปึกแท้
หัวยังกินยังเองนะ
ฮะ
มัดผมใหม่
มาเผาหยังอยู่นี่
มาถาวซีนพี่น้องเอ้ยเพิ่นขาซีนงัว
ซีนหยัง ขางัวบ่
เพิ่นลบงัวผู้
แม่นบ่อยู่ไส
แม่นเด้ด่านั่นน่ะกำลังลบงัว
ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
เออ
สบายดีครับต่อใช่นะ สบายดี
พูนขาอยู่ริมป่าผู้ขาอยู่ข้างทุ่งนาผู้จ้า บ่ได้ซื้อบ่ได้เอาดอกค่ะสิมาเบิ่งอืม สิมาเบิ่งเขาเจ้าปั่นซีนงัวเจ้าค่ะเขาเจ้าขางัวขายซีนนะจ้าอืม ก็บ่ได้เอาดอกแต่ว่าพ่อใหญ่เลินเอาพ่อใหญ่เลินมาเฮ็ดพูดน้ำเพิ่นอืมมาเบิ่งบ่ได้บ่คะ อืมบ่ซื้อบ่ก็บ่ได้บ่สิมาเบิ่งซื่อๆเบิ่งบ่ได้ติ เย้า สิบ่เห็นเลือดเห็นอย่างบ่เพราะเนี่ย YouTube ก็สิแจกใบแดงใบเหลืองอีกอู้อ่างเอาอีก เขาเจ้ากำลังนั่งขาพี่น้อง ขาแล้วล่ะ กำลังแป้งพูดสงสัย
โอ้ยเจ๊เอ้ยบ่อยากให้ถ่ายเท่าใดตัวนี้คันถ่ายบ่ให้ปิดมาทางข่อยเด้อ
ฮะ <laughs> ใครบ่ปิ้นดอกข้อยก็ย่านติดใบแดงใบเหลือง บ่เฮ็ดได้แบบน่ะ
คันเจ้าแล่
ใช้ถุงยางหูนะ
ไม่ไม่ยังติดนุ่ยๆอยู่ค่ะ
ตัว เจ้าก็ว่างไว้ต่างหาก
แอนยางเอามาใส่เดือด
เขาถ่ายมันตินุ่ยๆนะนี่ นี่ อ๋อใหม่ๆสดๆยังตินุ่ยๆอยู่นี่ คือแต่ซอยจุอะไรรอ
ช่วยตอนมันตีนคัก ตีนใหม่ๆมันช้า
เนาะ
นี่คือบ่าวเท้าเรากิน
จะกินเนาะ
โอ้
โอ้เห็นแล้วอยากคนน้ำลายแตกโคบๆบ่ถ้าเอากินนะ
เออ
บัดชื่อมาเช็ดกินคือแล้วปัดว่า
เวลาหยับเนาะ
<laughs> คอแข็งเออ
เห็นอยู่วัด
พ่อใหญ่ YouTube เอ้ยอย่าแจกใบเหลืองใบแดงขะหน่อยเด้อ
ขน้อยอยากเบิ่ง
ขะหน่อยจะเก็บไว้เบิ่ง
อ้าวนี่หมอพูนให้ผู้คนผู้นี่ได้กินให้เบิ่งมันสิเพื่อเธอจะกินได้
โอ้ยคำใหญ่ๆ
ให้ไอ้สางซีมให้เบิ่ง
เอ๊ะตามน้ำมันล่างนั่นน่ะ
อ้าปากให้เบิ่งแล้วก็ยกโป้
อ่าจับเอง
โอ้น้ำลายแตกโคกโคก
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืมอืม
ชิมชิมกันเด้อ
อ้ากว้างๆโอ้ย
พ่อใหญ่เฒ่ากินได้สิว่า
โพดโพบักโม่บักแตงบักทั่วบักผ้าบักขี้หูด
ข้าโคงยกโป้ให้นะ
คัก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  ขี่มันเขาเจ้าก็บริถิ่มนะจ๊ะ
บ่เสี่ยวลงชัยนาซื่อ
ก็สิปั้นเห็ดเพียมัน ไปเลิศเอาจากบาท
โอน สองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเครื่องหา
สองร้อยห้าสิบ
เจ้าเก่าสองร้อยห้าสิบ
คือว่าเขาใส่แต่เฮิงจังนั่งฮะสแต็กอีหยัง
ไปเอานั่นดิ
มาล้างโพดมันจะค่ะ สิไล่ออกบ่
น้อง
ไล่ลงหนอง ให้ป่ากินนะคะ สีโพดมันค่ะ ใส่แก่ วันนี้ป่ามาแล้วนะเหงาะเหงาะ
ว่างมาก ปลาข้อปลาข้อมาแล้ว ปลาข้อใหญ่มากหมดแล้ว
บ่ได้ปีนบ่
ขาดรสชาติมันมีติดน้ำนัว
ให้มันติดขี้น้ำจังแซ่บจ้า
คือมือมัน อันมือมัน
บ่คือเมื่อลงไปเมียนเสื้อเมื่อกี้
ถือบ่มีหยังก็ห่วยลงไปซื่อ
พ่อพ่อขนมกินขนม มาใส่ที่ มาใส่ใส่รัดเป็นบ้าน
ว่าได้ลัง
เฮ้ยทุกอย่างเอาไปแล้ว
ลังตัวว่าได้เลย
เอาจะขวด
สิฮอดยามเมื่อเลยบ่
เอาสองกับพ่อ
สองขวดสิบนะสองขวดเช้าเช้า
สองขวดกับเช้า
มากับแก่รถนะ
รับตัวเออรับตัวรองมันนี่คือว่ามาพูดสองอย่างสิปี
เดินน้ำกันแล้วซื้อกระแจไปรีบๆเอาน้ำกินมาพร้อม
พูดมาเลยเอามาเลย สองอย่างมาไหวนะ
ไปเออเอาน้ำกินมาพร้อม
เอาเนี่ยคือแขนอันตั้งเข้าไปเลย
ห่วยไม่มันก็แค่นั้นไหน
หมดแล้วเวลาเฮาถูกเข้าไป
เอาไปทอดมัน
มาด้วยจากสองตอน
ใส่เจียวนะมาแล้ว
แอม
ฮะ
มาด้วยจากสองตอน
มาจำเจียวจี้ไปเจียวมา
บ่บ่จำนะมาแล้ว
แม่นบ่
กินเพียวๆ
กินเพียวๆบ่จ้ำ
เพียว เพียวบ่จับ
มันสิอดบ่ได้มันกินแก้วมัน ส่วนเมื่อเมื่อนั้นจะบ่
เฮ้ยคันแล้วเท่านั้นแหละเอาเคียงเอาเอามานำเด้อ
บ่อยากนะ
นี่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 
จ้ำมึงดู
เมื่อละ
ลุย
บ่เนี่ย
นั่นเราบ่ได้กิน
เนี่ย
ลุยมึงดูค่ะ
อยากกินได้บ่เลย
ขูดนะ
เจ้านั่นจ้ำ
กินนั่น
มามามา
จำมึงนะจำมันเล่ามึงนะ
แถวบุกบันได
ระวังไดแก้วบ่ดีนะ
โอ้กำลังคัก
อ่า
เฮ็ดคือบ่
อืม
อืมอยากดิ โอ้
เงาะ
ยอย่าเว้าจังซั่นจังซี่ข่อย เห็นน้ำลายแตกข่อยจิ้มนี่จักบาท เออ
หวาน
เอาจักบาทนะจ๊ะ
พออ้อมเนี่ย
เลยเลยเลยจักบาท
เอามาใส่อีกโอ้คักอะไรตัวนี้นะ
อืมครับเลยเอาไหม
บอกดีตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้
มันสิบ่ติดแขวบ่ เนาะ
เอาตีเฮ้ยตัวนี้
น้ำบานนึงอีก เฮ็ดคือบ่าวสาวมึงจะบานเลย
อื มเฮ็ดคือบ่าวท้าวเบิ่งจักบาทดูบาทที่นี่ น้องเจ้าขา
พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อ
มันหอยมือ
เห็นบ่าวท้าวกินแล้วอยากอะเฮ็ดจังไดล่ะ ถอดหัวไปกินตามกลางคืนก็อย่าติดเบ็ดเขา สิกินนี่แหละค่ะกลางเว้นนี่แหละ
เด็ดสุดคนนี้
กลางเว้น
ตายแล้วจะมาขมแท้
มันก็จะดี
อืม ขมก็ค่อยบล่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย
กินทอดกินทอด กินทอดมันย่อยนะ มันย่อยมือนะกินทอด
มันย่อยซะก่อนจะกิน
ข้อยกำลังคิดอยู่
กินมันก็แซ่บแล้ว
ข้อยกำลังคิดอยู่ว่าสิอ้าปากหรือบ่อ้าปาก
แถวยังมันมากมายเด้อ เอาคน
ว้า
น้ำคุณย่อยชดปะน้ำหอยแท้
เป็นไง
เขาคือบ่ใส่ถุงยางอันนี้
ย่อยชดชดปะน้ำหอยแท้
ฟ้าวเจ้า เออตัวนี้นะ
อยากได้อันนี้มันอยากได้ชามมาใส่งาน
เอานี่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 เอาใส่โหลดจัง
อื ม
สอดท้องด้วย
โอ้ยข่อยบ่มีเวลาเด้นี่ข่อยเฮ็ด
อืม
อีหยังของวัดบ่ตัวนั้น อ้าวตัวนี้ใครซื้อไปใส่เลย
คณะมัน
ข้างหน้าบ่ตัวนั้น
มันชั้นไหนแท้วะ
สันใน
ไหนตัวนี้
สันในของวัดบ่
ของเขาเลยคันฉันนายผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นแหละ
หมดแล้ว
เอาแม่เอาแม่
พวกพวกเนี่ย
เก็บแขวจ้ะ โอ้มันก็บ่หมดจะเถื่อได้ในเคียง
โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ยกินได้ครั้งเดียวเอา
กระแซบเด้อจ้าแซบแซบ
เอาเลย
อืม
โอ้ย
ยกเบิ้ล
อีกคำหนึ่ง
ขอบใจได้หลายเนี่ย เกิดมาก็ได้ก็จะได้จำ
ที่ยังรถนะที่รถเราไป
ครั้งแรกได้เลย
อื
เรามา
อ่า
ม
บริสุทธิ์มันยังแล้ว
เห็นไหม
อื
ต้องคืนยังมากมาย
ม
เออใช้บ้าน
อ้าว
ขนาดผู้บอกกินดิบก็ยังตายเนาะ
ยังมากมาย เออ
บ่ทันเฒ่าก็ยังตาย
เออมันต้องคืนยังมากมาย
กินพลาดลงไปพยาธิตายกองอยู่ในพุงนะค่ะ
นี่นะเอาบ่
มา
เอาเป็นห่อแบบนี้ด้วย
ห่อสุดท้ายเด้อนี่
เออเอาผักเลย
บ่เอาอีกแล้ว มันโพดมันโพดล่ะ
แก้ข้าวอันนั้นนะมีหยัง
อันนี้คืออัน
เมื่อกี้แม่ข้าวจะ
ใส่ย่อมันห่ออัน
อาชามันเบิดฝ่าซอย
ห่อโคยมันคือทรง
เอาบ่ห่อนี่
นั่นน่ะเนาะ
ฮะ
อืม อืม
ครบคือยิงบ่ล่างแท้
พ่อใหญ่ว่าคมคือหีบ่หลัง
คือมาหลายกับบัด
<laughs>
จากหลายจังหน่อยนะหาขวดถึงขวดละสิบเลยห้าสิบบาท
ใส่ ใส่คือบ่เอาตัวนั้นมา
ตัวไหน
เอายาอยู่ที่แมว
บอกไว้มันเป็นตัวมัน
คอยบ่ว่าคมคือโคยบ่ล่าง
ตัวยังมากมายแก่ข้าวก่อน
ดกไปดกมันไปอยากขวดได้ก็กิน
เทไปน้ำเนี่ย
เอา
เออถือว่าอยู่ดอก
กินหมูก็
เดือนเดือนเก้านั่นนะ
เราได้ไหม
ป่าเขาเป็นผู้จังอ่ะ มันสิเบิดไม่ได้เลยนะ
พ่อใหญ่ คอยจะแก้ข้าวใส่ผ้านิดหน่อยคอยนะ
ตัวได้เอาพาใหญ่ตัวได้
บ่ มันสิเมื่อบ่เฮียน
แก้มันแก้ได้ถึงบ่ซ้ำนี่
ได้
เอา
เหล้าขาวนะคะนี่ค่ะเหล้าขาวเราได้กินแล้วมันแซ่บอีหลี เราอีสกี้กันนอกกันนี่คอยบอกสนดอก คอยเป็นกระเทยลาวบ่มักนิยมของนอก เช้าจอกเล่นจอกเราเด็ดเหล้าขาวบ้านเฮา เรากินน้อยเป็นยา สุรากินหลายก็เมาโพด ถ้าได้กินน้ำเมาเลย
นี่ทุกอย่างเลยใส่เลือดนี่ต้นตัวนี้
แกะข้าวจ้ะ
ใส่เลือดใส่เพียดิ อืม เอาเป็น
สิบเอ็ดถุงเนาะ
อะไรเมื่อกี้
โอ้ย
นี่แหละ เออเฮ็ดไปน้ำเลย
ตัวนั้นนะมันคืออะไรนะ
จะคือไม่คันลาวแง่คอยแหละค่ะ
อันเป็นทุกข์ใน
เออ
แล้ว
ผาดลงคอลาบลาบ
ใช่ละ บักเย็นนะ
เอาเลยคนละกล่อง
กองอยู่แถวนี้แหละ
คนเลยตัวซุกตัวเลย
โคยมันก็มีติโอ้ยพ่อใหญ่
โอ้มันเป็นตาเนี่ยเราไปขอบ้าง
อย่ามาสั่นว่าสิเอกกระโทษกินโคยมันแน่
เป็นนะ
เอาเดี๋ยวหน่อยนะ
น้ำยังมีเด่นน้ำมันเด้เนี่ย
ไปมาเลย เอากันครับ
มีน้ำมันนั่นในสนาม
นี่นี่จำนี่จำนี่จำ
ไขมันมันแบบ
โคยมันโคยมัน
บ่ใส่ใจมันเฮาลึงแล้วมันเละ
โคยมันนะคะบ่แม่นโคยกู โอ้ยติดเขามาพร้อมนะคะ
เละไว้แล้วมันดีทันทีทันนอก
ตัวเดียวอันเดียวค่ะ คือมันจับยังงานอยู่ที่จำบ่ มาเจ้าค่ะมากินโคยมันบ่แม่นโคยกู แต่แล้วโคยมัน โคยงัวค่ะบ่แม่นโคยกู
ส่วนหนึ่งลงส่วนหนึ่งยังเด้อ
เดี๋ยวมันยาวก็จะกินอยู่นะ
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้า
เอาบ่บ่
หืม
เรื่องเรื่องเลย
บ่
ฮะ
เจ้า
กินยังก็มาแซ่บครับจำจำกินโคยค่ะ
แบ่งเขาหัว อ๋อแบ่งเหรอ
ขนมมา
มารถไปจ่อยวะ
หมดต้น เออพอจ้อยกับลูกมันเอาไปเงินมัน เออขนาดนี้ไปเก่ง
มีลูกบ่อยู่นี่
เคยมันขึ้นมา
มันต้องกินยังงมกินอยู่
หัวที่ใด
<laughs> สิได้โคยเนาะ สิได้สิได้โคยมันหุย
มันเสียตัวเจียวนะไอ้เบิ้ง มันอันตอนมันเสียมันเอียง
กินโคยก็แซ่บกินข้างในก็แซ่บ
แซ่บเบิดเลย
บ่เป็นปอบมื้อนี้สิเป็นปอบมื้อใดขนาดขนาดขนาดบ่เป็น
แซ่บเบิด
อันนี้ก็
เป็นกระเทยนี่ก็พอแห้งเลยเนาะ
เขาก็เจ้ายังซาพ่อใหญ่เลิศเป็นปอบ ไปหากินผู้นั้นไปหากินผู้นี้อืม บ่จักใช้อีน้องมันนี่ออกเก้าหางเลย
เฮ้ย ไปดูยังไง โอ้ยหลายโพสมันใหญ่โพสอืม
ตัวที่ดิบๆนั้นมาให้ฝรั่งยำแน่มันว่ะ
มาจ้ะ
มีดมีด
ก็ว่าว่า
เขาสงสัยหลายเนาะ
แล้วมีดไหนแป๊บนึง
มันยังหาตัวบ่ทันพ่ออยู่เดียวนี่
หาตัวยังหาตัวอยู่คนเดียวนี่นะ
ว่าเอาไปนี่แหละ โคตรสิโพ
สิจุ่มตับค่ะ
หาเรื่องหายมันเห็นกว่า
ตับสดๆ
เว้าบ่ได้เด้ก็เห็นคักๆคนนั้นจังเว้าเนาะ
มันบ่มีหลักฐาน
เยอะ
มันบ่มีหลักฐาน
ของอยู่นี่บ่มีหลักฐานเด้อ
เออ
ว่า
อืม
มันบ่แตะมันบ่แตะมันก็
แค่แค่มันก็บ่คือ
คุยเจลก็ให้กันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเจลมันก่อยมาหน่อย <laughs>
เดี๋ยวค่อยมันจะเบิดเอา
สิบเอ็ด เขาคุ้มให้ตัวไปบอก มันก็โพดไปเด้อเนาะเฮ้ย
บ่ผ่านแล้วก็เลยบ่
คันหมู่ฮู้จักว่าเราก็หมู่ไปบอกซะเขาโทรแล้วบ่เวียนว่าเฮาบ่ได้ฮู้จักเด้อ
รูปมันคนสิให้ด้วย เจ้าผู้ชายที่เป็นลูก
เจ้าก็พูดไปจริง
มาหา
มาแล้ว
ตัวมาหา
พวกบีเนาะ
กินอยู่เขาสิไล่กันลูกกิน
บีแล้ว
ก็แล้วก็ลูก
โอเคแล้ว
กำลังแซ่บเนาะ
มันบ่ได้ มันบ่ได้มีคู่มือให้เรื่องกินนี่
ไปป่ะ
อืม
พี่อะไรจะกระซ้ำนะ
เออเห็นแนวใดมันง่ายแล้วพากันเฮ็ด
เดี๋ยวไปจะไล่จะกระซ้ำอยู่แล้ว
น้อยจังน้อย
นานๆเทื่อได้กินนี่ได้
จะสอบเด้อขอสีซอยกระดูกเด้อ
อืมยกตรงนี้ตรงนี้นะ
เอามันเต็มแล้วก็ใส่กระซ้ำไหม
ห้วยขาหน้ามันก็ต้องแนวนั้นอยู่แล้วอันนี้ขาหลังเลยนี่นะ
เอาแล้วจังหวะมันเต็มแล้วบ่
เต็มเลย
ใส่กระซ้ำไหมที่
ขาหลังก็เต็มชามหนึ่งขาหน้าก็เต็มสองชามก็หลายเติบเลย
กระซ้ำคือลายอยู่ เอาออกอันนี้สองไหมเอากระซ้ำมา
ขาหลังนี่คือเรือชาม
เนื้อมันก็มากอยู่เลยเนาะ
สอบอืม
มากเต็มซ้ำเต็มซ้ำเลย
ได้
เรือสามขาหลังสองขานั่น ขาหลัง
แห่กระสอบฟาดลงฮะ
ใช่แบบโบราณรถวะนี่
กูเลยเหรอปงขึ้นเลย
เสือแก้ว
เนาะ สวยมากมันหลอดอีกมัน
คนเห็นดีว่าโบราณกับโบราณ
ยังเลย ฮะ จังอันแล้ว
มันพอชีวิตพูดบ่
ได้ชิปว่า
ตับนะ
ได้ชิปว่าตัวผ้าตัวนั้นแล้ว ผ้ายาว
เด็กสิบเอ็ดพูดจ้ะ
ใหญ่แต่เนาะ
เป็นได้จ้ะ
พูดละพัน
คนละห้าร้อย
พูดละห้าร้อยสิบเอ็ดพูด
อืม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 
มามานี่นะ เฮ้ยมันก็ได้ครัวบ่ครัวลอกแล้วกันเด้อ
ลอกแล้วมันกลัวไอ้มากินเลย
เฮ้ยเอาไหม
มันบ่มีมีด
เล่นกินเด้อ
เออใส่
ครัวตัว เด้ผู้ผ้าน้ำมอทองเลินผู้ ครัวแล้วเฮ้ยของ ญาติมันบ่ได้หลายก็ว่ามุ่นใส่กันเบิดอยู่
อืมอืมไม่ไม่ไม่
บ่ได้จงเลย
มันใช่ได้หลายเนาะ
เออ
กระดูกมันใช่ได้หลาย
บ่แม่นว่าสิหาแต่ แนวนั้นแนวนี้
แล้วเนี่ย
อยากให้มันเอื้อยน้องเลยอยู่ได้กินน้ำกันนี่นะ
ได้น้ำกินนะบัด มีเด้อ
อืม
โอ้ยกินน้ำหมดเลย
ได้กระดูกยังก็ไปต้มแซ่บหรือว่ากระดอก ต้มกระดูก
เออเธอยำเด้เมื่อกี้นี่ตามคำเหลือ
อันนี้คั่วหัวจ้ะค่ะ คั่วหัวปาดหนังปาดหางมัน
พี่ก็เชยอยู่ รู้จักรายได้เขาจะได้ แม่น
หางหน่อย
มันลุกคอยลุกผู้เดียวได้ป่ะ
ก้อยผักเลย เดิน
เขาบอกให้คอยปั่นไปซี่ให้เจ้า
หางหน่อยก้อยผักเลยวะ
ซี่คอยกินละ
ฮะ
แต่ก็ไม่รู้
ก้อยหางมันนะ
ครับ
ของเฮาเคยเห็นเฮา สอนเฮาบริยานลุกเดี๋ยวลุกก็ลุกว่ะ ได้เลยมวยไปเฮ็ด
ไม่ใช่โอ้ได้
เฮ็ดสามของอยู่ว่ะ
พ่อเนี่ย
เขาเขา เขาซาเขาตีถึงว่า เขาช่วงนี้
เอาทุบเอาเผาเอาเผาขูดขูดขูดแล้วเอาเผาให้มันแห้งเด้แห้งแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วก็ขูดเอาบัดนี้เอาทุบนี่บ่
โอ้ซ้ำท้องอย่างนะนี่ก็ได้
เนาะ ทุบแล้วกับ เอาเนื้อมันออกแกะเอาเนื้อออกดูมันบ่ใส่
ที่เรามากินก็โอเค
นั่น
เมื่อจะค่ะ ไปกับเจ้าครัวจ้ะค่ะ กินอิ่มแล้วก็เมื่อแต่ว่า มากินข้าวพูด มากินข้าวพูดมากินข้าวกล่อง โอ้ยเป็นยังฉันไม่ได้กินตั้งใจมากินโคยมัน <laughs> กินโคยมันมันละแซ่บกระดอกกระเดี่ย
นางไม่ถามคุณพัดกันนะว่ามึงกับเมื่อเบิ่งออกกูท้อนเมื่อแล้วกูก็สิกินได้ได้ป่านนี้นะวะมันเป็นงอกกระโพนได้ไหมเห่ามันเป็นที่จับนะ
อีหยัง
แล้วก็นอนจอทางในนี่
โคยมัน
มาเขียบ
เออ
เนี่ยไปแต่คุยลั่นน้ำคุยอีกแหละ
มันโพดมันโพแล้วกูสู่เห็นว่าหมักค่อยจ้ะ
ว่าโคยยังมีหนอนโคยบลางโอ้ย
กูได้ยินข่าวมึงจะขางัวบ่เฮ้ย
ไผเบา
มาจากแล้วกูได้ยินซื่อๆจอกอยู่
เอาโอ้มารู้อยากกินน้ำดิ
นั่นเด้จอกให้ผู้ตาผู้สาวเด้อแท้ก็ได้
เทิง เดี๋ยวจอกหอยอยู่นะ กินโค้ยมาแล้วก็ตาลิงตาลายแล้วก็เบื่อดิ
นี่หนู
อีปอบมันก็นั่งเล่นไพ่อยู่พวก
เอาไปแล้วไปเล่นน้ำไผ่ตายอ่ะนะนะมึงรู้ไหมยายได้ยังมาหายนะ
มา
ง่าย
ไม่เคยกินซีมเนี่ยเห็นว่าแล้วก็ได้
มันบ่ชุกได้นี่นะ
มันบ่สุกมึงจะกินนะนะมึงอยากมึงก็คบกิน
หรือกินมาเสียบแซ่บกับบ่แบ่ง
หวานแต่กระดอกกระเดี่ยกุโลกินแล้วอันนั้น
มันยังบ่แก่ มันยังบ่แก่
หวานบ่
อืมเนื้อนี่มันบ่สุก
มันใช้ตัวมาชูบสนะ
มันบ่มีเฮ้ยเขากินเอาให้เขากินเบิดแล้วเว้นพ่อบักคืนกิน
มารีบก็เอามา
เอาให้อีกร้อยเอาให้มาน้อยๆมาเดียวให้ร้านซะติดเมื่อวานนี่เฮ้ย
เอาละมาสุก อืม
มันบ่งาม
โอ้ ต้นในน้องนะบอ
บ่ได้ก็ยัง
เฮ้ยต้นอยู่สวนพูน่ะ
ก็ยังคายกวงไม่เฒ่าไม่เฒ่าขี้พัดนะนี่นั่นเต็มเบ
มันบ่ได้แมงได แมงก็มันิก็กินได้
ดที่ บัดแก้เข้าไปแล้วมันเป็น
ขั้นกินเลย
หนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขั้นเอามันบ่สุกก็สิขั้นเอาขั้นให้มันนวมนวมให้มันสุก
ขั้นกิน รวมแล้วก็กินบ่เฮ้ยโอ้ยมึงก็ได้โพดโพ
ขนาดเคยก็ยังปั้นแล้วจึงกินฉันก็สิ่งไปเลยมาโทเอ้ยอายพ่อสันอายนึกว่ายังเป็นโสดมาเรียวเที่ยวโดดมานี่แล้วเนาะสู้กินยังสู้เอามากินกลางท้องเพียเขาบอกแป๊บต่ำยังมากินบุสิไปลัดกินก่อนเจ้าค่ะวันนี้ต้นอันนี้นะต้นเป็นพุ่มอันนี้พี่น้องมันเกิดกับต้นอันนี้ของนางว่าสิตัดถิ่มอยู่มันเกิดในห้างเจ้าค่ะ ต่ำอีหยังต่ำอีหยัง
ตั้ง ตั้งลงนี่ลงมาใช่ มาเด้อพยัก
ผู้คือบ่ไปกินกลางทางพุ่นมันจังเลิศ
เออนี่แหละว่าง
มันจังบ่คือบ้านคือเมืองบ่มองทางมองรถแล่นผ่านนั่น
บัดที่รถเข้ามาได้จ้ะ
เหยียบค่ะ กูสิตายแทนดอก
เออ
<laughs>
มันเราไปนั่งอยู่ผู้เดียว
อันนี้ตำเดือนนะคะตำเดือนค่ะมันบ่ฮอดปีดอก
เฮาบ่ฮอดอันนั้นเอาบ่ฮอดอะไรมาเฮาเว้าเฮาบ่หาสารมาปลูกบ่
เฮ้ย พี่น้องเจ้าขามาสนิทสุลาพาจากกันนะเจ้าค่ะสบายดีเจ้าค่ะ
เฮาบ่ฮอด
เออหลายคนขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกคนสวยวันสวยคืนร่ำร่ำรวยรวยนะจ๊ะนะจ๊ะ
นั่งอยู่หลังคา
หวานปี
ก็จะว่ากินนี่มันบ่เลิศต้องไปกินอยู่หลังคาบ้านพุ่น
เขาสั่นกระดาษฟ้าเอามาลา
หวานปีโอ้ยสมุนหลังมาลุม
อีหยังสูอันนั้นน่ะนะในมือนะถือเอาแนวนี้
ทั้งหมาทั้งคน
แนวนี้ก็มี
หวานปี
สบายดีพี่น้อง